ตัวช่วยเด็ดสำหรับบำรุงผิวกาย OR'AGAN Body Oil เติมความชุ่มชื่นให้ผิวสำหรับเผยผิวนุ่มสุขภาพดีค่ะ ผสมผสานน้ำมันที่มีคุณค่าตามธรรมชาติ 3 ชนิด ได้แก่น้ำมันอาร์แกน สกัดเย็นบริสุทธิ์จากประเทศโมร็อกโก น้ำมันมะกอก และน้ำมันสวีทอัลมอนด์ค่ะ สามารถใช้ได้ 3 แบบ คือใช้บำรุงผิวเช้าเย็น ใช้หยดในอ่างอาบน้ำ แล้วก็ใช้เป็นน้ำมันนวดค่ะ ทาบำรุงผิวกายหลังอาบน้ำเช้าเย็น นวดเบาๆ ให้ซึมซาบเข้าสู่ผิว เนื้อน้ำมันบางเบา ซึมซาบได้อย่างรวดเร็ว ให้ความชุ่มชื่นแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ OR'AGAN Body Oil มีให้เลือก 5 กลิ่น พร้อมให้คุณสัมผัสถึงความผ่อนคลายด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆแบบอโรมา อุดมไปด้วยวิตามินอ e สูง และสารต้านอนุมูลอิสระ เด่นในเรื่องลดริ้วรอยต่างๆ บนผิว เนื้อน้ำมันซึมซาบสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว เนื้อบางเบาไม่ทิ้งความเหนอะหนะค่ะ ตัวช่วยเด็ดเรื่องผิวแห้งบำรุงด้วย OR'AGAN Body Oil ค่ะ หากใช้อย่างต่อเนื่องเพียง 2 สัปดาห์ รับรองว่าคุณจะมีผิวสุขภาพดีแน่นอนค่ะ